หนุ่มเห็นยายแต่งตัวมอซอแบกเศษไม้ใบหญ้าตามไปจนได้เห็นบ้านถึงกับอึ้ง นี่มันมหาเศรษฐีรวยที่สุดในหมู่บ้าน งานอดิเรกคือไปนา เรื่องราวสุดจึ้งใจนี้จะเป็นยังไง Khaosod recap จะเล่าให้ฟังค่ะ รูปลักษณ์ภายนอกไม่ใช่กฎเกณฑ์ในการตัดสินฐานะของคนได้เสมอไป ยกตัวอย่างจากคุณยายคนหนึ่งในจังหวัดชวาตะวันตกของอินโดนีเซีย ไม่มีใครคาดคิดว่าเบื้องหลังรูปลักษณ์ที่สุดแสนจะเรียบง่ายของคุณยายนั้น จะเป็นเศรษฐินีที่ร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้านค่ะ เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา หนุ่มคนหนึ่งได้โพสต์วิดีโอลงบน ติ๊กต๊อก เผยให้เห็นช่วงเวลาที่เขาพบคุณยายคนหนึ่งกำลังเดินกลับจากนา โดยคุณยายนะคะสวมเสื้อแขนยาวธรรมดา แล้วก็แบกเศษใบไม้แห้ง เขาจึงพูดคุยทักทายกับคุณยายท่านนี้ เมื่อเขาตามคุณยายไปที่บ้านเขาก็พบว่าแท้จริงแล้ว คุณยายไม่ได้ยากจนอย่างที่คิด ท่านมีบ้านหลังใหญ่หรูหรา ตกแต่งด้วยรูปปั้นม้าและการแกะสลักลวดลายทองบนผนัง มีรถยนต์หลากหลายยี่ห้อจอดเรียงรายในโรงรถ อื้อหือ คือเห็นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ายายคนนี้ไม่ธรรมดาแน่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ
Menit. Kasih menit. Baralak. <laughs> Gimana dini dong? Gimana?
จากในคลิปนะคะเราจะเห็นว่าคุณ
Hah?
ยายแต่งตัวธรรมดาเรียบง่ายแบกเศษใบไม้แห้ง
Gimana dini? Gimana nu ieu?
แต่ว่าพอกล้องแพ
Wah, gimana iya guys?
ลนไปให้เห็นบ้านของคุณยายเนี่ยก็พบว่าเป็นบ้านหลังใหญ่โตเลยทีเดียวค่ะ มีพื้นที่กว้างขวาง มีรูปปั้นม้าขนาดใหญ่สองตัวสีขาวกับสีดำด้วยนะ คะแถมในโรงรถก็มีรถจอดอยู่หลายคันเลยค่ะ
Pemerintah gimana? Rumahnya ini guys. Wah, ada patung kudanya lagi. Tuh. Bener kan? Tuh. Kacau nih. <laughs> Oh, ini rumahnya. Hah?
Nah, ieu geuning tah cenah.
Itu pintunya tuh dikunci.
Agak
Coba wah.
Bapak eta di sana.
Gak kuat. Mas, masuk. Ini rumahnya. Iya. Wah, kacau.
ต่อมามีการเปิดเผยค่ะว่าคุณยายคือบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้าน แต่ถึงแม้ว่าจะร่ำรวยเพียงใดนะคะ คุณยายก็เลือกที่จะใช้ชีวิตเรียบง่าย มักออกไปทำสวนทำนาเป็นประจำ นอกจากนี้คุณยายยังเป็นคนอัธยาศัยและจิตใจดี มักบริจาคเงินและสิ่งของให้ชาวบ้านเป็นประจำ โดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กกำพร้า ยิ่งในช่วงเทศกาลละศีลอดใกล้เข้ามา จะมีชาวบ้านหลายร้อยคนเลยค่ะ เดินทางมายังบ้านพักหรูหราของคุณยาย เพื่อรับของบริจาคอีกด้วยงานนี้ต้องบอกค่ะว่าอย่าตัดสินคนที่ภายนอกจริงๆค่ะ Khaosod recap สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ